สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้ผมจะมารีวิวเม็ดนมวัว
ของอะไรครับ
ของกิฟฟาร
กิฟฟารีน
น
มันชื่อว่าอะไรนะ มิวอะไรนะ
มิลแคลซัน
มิวแคลซันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเออ
มิวแคล
ดี
ฮ่ามิวแคลซีน
ดูนะครับ
เม็ดนมวัวนะคะ มิวแคลซีน มีทั้งหมดกี่รสครับ
หกรส
เฮ้ยสี่รส
สี่รส
เพิ่มให้เขาด้วยหนึ่งรสอะไร
หนึ่งรสโอ้ย
ถูกแล้ว
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่สอง
รสส้ม
สาม
รสช็อกโกแลต
สี่ รสอะไรเนี่ย
รสรสนม
รสนมนะคะ มิลค์แคลซีนนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่รสหนึ่งรสส้มสองสตรอเบอรี่สามรสนมสี่รสช็อกโกแลต มิลค์แคลซีนนะคะ ในหนึ่งกระปุกบรรจุทั้งหมดหนึ่งร้อยเม็ดนะคะ ทานได้วันละสิบถึงสิบห้าเม็ดนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆที่ไม่ชอบทานนมนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ตันจะเปิดให้ดูนะว่า รูปร่างหน้าตาเม็ดมันเป็นยังไง ในกระปุกนะคะเขาก็จะมี
ฟอง
อ่ามีฟองน้ำกันชื้นดูดซึมชื้นไว้ให้ด้วยอ่า
ฟองน้ำเชื้อโรค แล้วก็มันจะเป็น
เป็นยังไง
อยากให้ให้เนี่ยมันไม่ชื้นนะครับ
อ่าอ่าอ่าเอาง่ายไว้
นี่ดูนะครับ
อ่าอ่ะ
เนี่ย
เม็ดของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
นุ่ม
เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็จะเป็นสีชมพู ส้มก็จะเป็นสีส้ม ส่วนช็อกโกแลตก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือรสนมนะคะตูมตามชอบกินรสนมก็เลย เอารสนมมาให้ อ่ะ กินโชว์ซิเด็ก
นี่ดูนะครับ
อ่า
ผมกินให้ดูนะครับ
อ่า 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 วิธีกินกินยังไงลูก
เดี๋ยว
เคี้ยวแล้วก็ กลืน <laughs> อร่อยไหม กินง่ายไหมครับ
ง่ายครับอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ
อ่า โอเค อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอาการแพ้นมวัวนะคะ เด็กที่แพ้นมวัวทานไม่ได้นะ วันนี้ก็ จะมารีวิวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากให้แม่ตาลกับตูมตามนะคะ รีวิวผลิตภัณฑ์ไหนของกิฟฟารีนสามารถ ทักแชทหรือทิ้งไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ ว่าอยากให้มารีวิวผลิตภัณฑ์ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ